โหดจัดจัดจริง อู้ดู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  โคตรเท่โคตรอันตรายหลอกซ้อนหลอกเดี๋ยววนพี่ อาคังหินายจะหลอกใครวะ โคตรเท่โคตรอันตรายตามผมไม่ทันหรอกผมลงเครื่องมา
以内に抑えるんじゃなかったのか。
รู้จักเด็กแว้นปะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
เพราะเมื่อกี้เราเซตแผนกับอินดี้มิวสิกนัดละ จริงๆอินดี้นี่ตีใหญ่อย่างโหดเลยนะ มิจี้รูเหลืองชุดกลาง steal ดีไหมครับถ้าเล่นเป็นคุมเกม steal ชุดกลางดีครับ แต่ถ้านายจะเป็นสายชู jump block ก็คนละ rune ผมไปดูคลิปก้าวกระบวนท่ามาแล้วครับไม่เห็นมี เลยครับผมให้สอนท่าไหว้พระเปลี่ยนทาง ทฤษฎีเดียวกันครับมันคือท่า jump dunk อ่ะกดเหมือนกันเลยกดเหมือน jump dunk อ่ะครับกดเหมือน jump แล้วไป dunk อันนี้ jump ไปกดยิงแล้ว cancel ใช่ไหม jump ไปกดปุ่มยิงแล้วกดปุ่มเลี้ยงอีกทีหนึ่งทฤษฎีเดียวกันในการรับบอลแล้วกด skill มันคือทฤษฎีเมื่อเข้าใจทฤษฎีแล้วนายจะกด skill ง่ายฮะ แต่ต้อง up พรสวรรค์ก่อนนะไอ้ cancel dunk อะ ลิงสองต้องเป็นคนแบบไหนครับต้องเป็นคนใจถึงและมีหมวกกันน็อก ซิลินพี่ไม่ได้ดูคลิปใครสมมุติว่านายถามว่ามายุสมิพร 60% เล่นได้ไหมแล้วอัดคลิปมาให้พี่ดูพี่ไม่ได้รับดูแบบนั้นนะครับ คือไม่ต้องส่งมาพี่ไม่มีเวลาดูให้แน่นอนฮะ วิขอโทษ
なめんな。
ดีแล้วเขาหลุด
どんどんボール回していくぞ。
ปั๊บโล่งๆเน้นๆ เมื่อกี้พี่จะ back step ยิงมือมันชอบลั่นอะแบบว่ามันไม่ชินไงจะไปยิงถอยหลังอะไปยิงแสกหน้าจุนของจริงคนจริงต้องยิงแสกฮะเต็มมือโอเคเร็วเกินไป ไปด้วยเห็นป่ะเห็นป่ะเมื่อมีคนเบิ้ลบอลกับเราอะมิสิมันจะเก่งขึ้นมาเป็นเท่าตัวนะครับมันจะหาพื้นที่เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ขอบคุณครับ คนจริงต้องยิงแสกเหลี่ยมเหลี่ยม
負けねえぞ。
สวัสดีครับจ้า เสียบ รบกวนรุนแรง กลางวงเลยว่ะ สามฮะ
なめんな。
<laughs> ไม่มี stack สบายสบายเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ลงไอ้บ้า เฟดเอาไว้
どうした。5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
เห็นป่ะพอมีคนเซตบอลมีคนยืนใกล้ๆ body block screen เก่งคนละเรื่องเลยครับ ขอโทษไปดูฮาเซอ่ะฮาเซมันยืนแยกกันอ่ะ เดี๋ยวมันแอบยิง จุนมันยืนตำแหน่งดีว่ะ โดนพี่
どうした。
<laughs> ผมจุนมันยืนอ๋อพี่วอร์นิ่งเหรอ
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ได้พี่ วอร์นิ่งยืนตำแหน่งโคตรดีเลยผมจะเจาะข้างในหลายทีแล้วอันนี้เจาะได้เพราะอะไรป่ะเพื่อนเขาหลุดตัวประกบ พี่วอร์นิ่งออกมาป้องกันให้โดน มั่นใจใน stack เต็มมือเลยครับ คนจริงต้องยิงแตก
負けねえ。
โดนพี่
負けねえぞ。
เฮ้ยนี่ก็ถือว่าแม่นอยู่นะ นี่ก็ถือว่าแม่นอยู่นะถึงจะไม่แม่นโคตรๆก็แม่นอยู่นะเสียบ ไม่ทันอ่ะมัน speed หมดอ่ะคือมันต้องคอยกด speed รอตัดบอลไงมันต้องใช้ speed เยอะ อะคังหินายจะหลอกใครวะ โคตรเท่โคตรอันตรายตามผมไม่ทันหรอกผมลงเครื่องมา
任せてくれ。どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
รู้จักเด็กแว้นปะ ผมลงเครื่องมานายเครื่องยนต์ไม่แรงพอหรอก เต็มมือเลยครับเสียบเสียบเสียบ คนจริงต้องเสียบเป็นตัดบอล ตัดบอลระวัง steal
ナイスアシスト。
เทนซ้ายลูกพี่จุนอติโอ้ไม่อติตบสดเลยวะ โหดจัดจัดจริง โอ้ดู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  โคตรเท่โคตรอันตรายหลอกซ้อนหลอกเดี๋ยววนพี่
俺の本当の姿。
เห็นป่ะพอมีคนเบิ้ลบอลแล้วมิซี่เก่งไหมเก่งคนละเรื่องเลยฮะตอนไม่มีคนเบิ้ลบอลเล่นโคตรยากเลยเอ้า โทษอินเทอร์เน็ตค้าง เกมรับยังไม่ค่อยชินว่ะ ฟับ สบายสบาย
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
อู้ ลิงก์ donate อยู่ใน YouTube ครับผม เอ้ยใน Facebook ก็มีข้างใต้คลิปอ่ะ
ナイスアシスト。
ナイスアシスト。
ทะลุช่อง
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ปลุกพลังมิติเก่งมากแล้วก็ฟูจิมะมีปลุกพลังด้วยอันเนี้ยกลายเป็นว่าทั้งมิติทั้งฟูจิมะ เท่าเทียมกันอุ้ย หล่อเท่
絶対
ไม่ลงอ่ะได้แค่หล่อ
ナイスアシスト。
ナイスパス。
เจอฮุกช็อตในตำนาน
容赦するなよ。任せろ。
ขอโทษ ฮาคิราชันขอโทษนะ ไกล8 เมตรโอ้ไม่มีท่ายิงไวนี่หว่ายิงเล่นไป
天才爆発。
ยา
こいつ
สวยฮะ ยิง
これが
แม่นปะ
俺の本当の姿だ。
พี่ว่ามันยังแม่นอยู่นะใช้รูน3แต้มนะครับพี่ว่ามันยังแม่น3แต้มอยู่นะ เสียบ เขาไม่ให้ฮาเซเล่นเลยเสียบ
参ったな。
คนจริงต้องเสียบเป็น หลบได้ ผมเปิดตี3ท่าเลยฮะ ดูพี่ลาก อะไรไกลขนาดนั้น
任せてくれ。
これが
มันไม่ถึงหรอก
俺の本当の姿だ。
พี่วัดระยะมาแล้ว
面白い。
ตัดบอลดีเหมือนเดิมนะครับอันเนี้ย steal แค่33ตัดบอลยังดีเหมือนเดิม อันนี้ stack จากการยิง ulti มาไม่แม่น
天才爆発。どうした。
stack 3 แต้มพี่ว่ายังแม่นอยู่เหมือนเดิมฮะ
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
stack 3แต้ม ก็ยังยิงแสกหน้าที่แบบว่าไม่ได้รบกวนรุนแรงหรือไม่ใช่ลูกที่มีโอกาสแบบเขาเกือบจะตบโดนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยิงรบกวนแบบไกลๆนะครับ stack ถือว่าแม่นมาก3ลง1 2ลง1 3ลง1บ่อยมากฮะ <laughs> ถ้าเขาสวยฮะไม่มีอะไร
絶対ナイスパス。
stack 3ลง1บ่อยมาก3แต้มนะของ3แต้มนะส่วน2แต้มก็ยังเหมือนเดิมฮะใช้ rune 3แต้มสามารถยิง2แต้มนับ stack ได้โดยที่เราไม่ได้โดนตบแบบเกือบจะโดนหรือรบกวนรุนแรงนะไอในที่นี้ต้องบอกแบบนี้ก่อนแต่ถ้าเราใช้ rune 3แต้มแล้วเรายิงโดยที่เขาตบเกือบจะโดนหรือเป็นตัวละครที่รบกวนรุนแรงมันจะไม่แม่นครับยิงยังไงก็ไม่แม่นฮะ ต้องยิงแบบห่างๆแบบเนี้ยคือตบแบบไม่โดนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาตบแล้วขึ้นรบกวนยัง stack แม่นอยู่นะ สวัสดีครับแกงเอ้ยวันนี้มาเร็วใช้ได้ วันนี้ไม่ต้องมายืนหน้าห้องแล้วนะ